กาดเวียงป๊าววันจันทร์นะคะ โอ้ ดูผักนะ งามงามนะ แตง แตงไทยก็มี แตงขาวก็มี ฟักทองก็มีนะ มาโซนนี้ก็จะเป๋นส้มนะ 2 โล 50 ส้มบนดอยน่ะ ไอหวานนะเจ้า ส้มสายน้ำผึ้งเนาะ ของเจียงดาว ของฝางนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นะคะ แอปเปิ้ลก็มีนะคะ ลูกใหญ่ได้สี่ลูก 100 อะลูก มีลูกก๋าง ลูกพลับนะคะ เชอร์รี่ก็มีนะคะ แอปเปิ้ลฟูจิก็มีนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ไอ้อย่างอะ ลูกอะไร ลูกอะไรมันจะมีกลิ่นหอมมากๆ นะคะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ อันนี้ถุงละ 100 นะคะ ผลไม้จากดอยสดๆ นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ โซนนี้ก็จะเป๋นอะหยังวะ สาลี่นะคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ ทับทิมนะคะ ทางโซนโน้น กาดนัดเวียงป๊าววันจันทร์นะเจ้า เปิดตั้งแต่ตี 5 เลย จะเป๋นมะนาว พริกไทยนะคะ สะแล สะแลมีแล้วนะคะ จานละ 20 บาท เฮาซื้อไปแก๋งมา เฮายังบ่ได้กิ๋นแก๋งสะแลกั๋นเตื้อนะ <laughs> สะแล สะแลนะคะ อันนี้สะแลนะคะ หน้าต๋าคล้ายพริกไทยนะคะ แต่คนละอันเนอะ อันนี้สะแลเม็ด สะแลสายแหมอันนึ่ง แม่สองจาน คนละอันนะ หน้าต๋าคล้ายๆ อันนี้ตั้งโอ๋ ผักชี ปลาแห้งก็มีนะ สะป๊าของกิ๋นนะ กาดนัดเวียงป๊าวนะคะ ทุกวันจันทร์นะ เดี๋ยวจะพาไปผ่อโซนปู๊นเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปซื้อพุทรานมสดกั๋นนะเจ้า คนป๊าวก็มาต้งบ่เข้าอะเจ้า
อ๋อ ตี้ลง
เจ้า อันนี้คือไอ้สโหน่อะ สโหน่มันมีสโหน่น้อย สโหน่ใหญ่นะคะ อันนี้คือสโหน่ใหญ่ ดอกมันจะใหญ่ ตัวนี้ส้มสายน้ำผึ้งนะเจ้า กิโล 30 นะ ลูกใหญ่ๆ เลยนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ส้มหวานหมดแหละ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็หวานหมดนะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป๋นส้มฝาง ส้มเชียงดาวนะคะ โซนตรงนั้นน่าจะเป๋นบัวหิมะนะเจ้า บัวหิมะนะ มันจะมีอันหัวน้อย หัวน้อยกิโล 10 บาทอะ หัวใหญ่กิโล 25 นะคะ ใหญ่ใหญ่กิโล 30 นะคะ หัวเดียวอิ่มเลยนะ สะป๊าผักนะคะ นี่ผักลงมาจากดอยนะคะ อันนั้นอร่อยนะ อันนั้นไอ้ยอด ไอ้หยังก็ ยอดถั่วลันเตาอะค่ะ เอาไปแก๋งกับผัดอร่อยนะคะ อันนี้ยอดถั่วลันเตานะเจ้า เดี๋ยวอันจะซื้อไปสักสามมัดเนาะ เอาไปผัดหรือไปแก๋งก็ได้ค่ะ มันจะมีรสชาติหวานนะคะ นะคะ อันนี้ส่วนได้ผักชีนะคะ มัดเล่นๆ นะ อ๋อ อันนั้นดองหยังแม่นี่
อันนี้
มันใจ้ผักกาดนะ น้ำมนต์ อ๋อ ยอดคะน้าค่ะ หวานนะคะ คะน้าฮ่องเต้นะคะ คือมันอยู่ส่วนของยอดนะคะ
เออ คะน้าฮ่องเต้นะ
นี่ค่ะ แต่เฮาจะซื้อลันเตานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะไปสามมัดเนาะ เอากับน้ำพริกอะค่ะ ลำค่ะเนี่ย อันนี้มันฮ้องอะหยังเหรอ
รากหัวชู
อ๋อ รากหัวชู เนี่ย เอาไปล้างน้ำกินได้เลย กินราก กินส่วนของรากนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศขมนะคะ <laughs> มีของแปลกๆ บนดอย แล้วก็หัวไชเท้านะคะ สะป๊ะของสดนะคะ บนดอย พุทรานมสดลูกใหญ่ๆ นะคะ โลเต้าใดไอ้ โล 35 อ๋อ พุทรานมสด อันหน้านี้หน้าหนาวนะ พุทราเยอะนะคะ พุทรานมสดนะคะ 2 โล 100 เดี๋ยวอันจะซื้อไปอยู่นะเจ้า อันนี้มันหยังเนี่ย มะขามป้อม
มะขามป้อมครับ
ขามป้อมอะโวคาโดนะคะ อันโน้นน่าจะสุกแล้วพร้อมกินนะ ดำๆ เลยเนาะ
อันโน้นเป็นแห้ง
อ๋อ เหมือนกันกะ
ครับ
รสชาติเหมือนกันก่อ
แห้งมันจะมัน
เหรอ
อร่อย
โอ้ เดี๋ยวลองเอาไป
ไปกินได้หรอก กินเลย กินก่อนค่อยซื้อ
เฮ้ อันนี้เคยกินแล้ว เดี๋ยวจะกินดำๆ เลยอะ ที่เขาบอกว่ามันอร่อย มันๆ นะ
กินเลย
นี่ ชิมเลย มันมัน มันกว่าอันนั้นอะ
อันนี้มันจะจืด
เนี่ย
จืดแล้วมันค่อยมัน
อันนี้ข้าว อย่าข้าวซ้อมมืออะ
ครับ
มีข้าวซ้อมมือ งาใหม่ แล้วก็น้ำผึ้งป่านะคะ แวะมาเนอะ กาดนัดเวียงพร้าวยามเจ๊านะคะ งานี่ก็บ่าเดี่ยวนี้งาบนดอยนี่งาออกใหม่นะคะ บ่ใจ้งาเก่านะ มันจะมีกลิ่นหอมนะ ส่วนตรงนี้มาข้าวซ้อมมือ อันนี้คือปี้โลนึง ไหน โซนนี้เป็นโซนส้มนะ สดๆ นะ สดกว่านี้มีแล้วนะ มีแต่ใบเขียวๆ ค่ะ ผักกาดจากดอยนะคะ สดๆ งามๆ นะคะเนี่ย อันนี้กับลูกอะไรอย่างก็จำไม่ได้นะ ถุงเล็ก 50 ถุงใหญ่ 100 แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่หวานๆ ฉ่ำๆ นะคะเนี่ย ช่วงนี้ทางเหนือก็มีสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นมุมไก่ทอดนะคะ สรุปแล้วยังไม่ได้ของกินเลยนะคะ เดินไปเรื่อยเปื่อย ได้ของที่กินไม่ได้ต้องไปทำนะคะ เดี๋ยวจะซื้อไก่ทอดไป หมูสามชั้นนะคะ มีหนังไก่ มีสันคอ มีตับไก่ ไก่ล้วน ไก่กับเอ็นไก่ด้วย อ่ะ น่ากินไหม โอ้ ทับทิมนะคะ ทับทิมลูกเอม น่าจะมาจากเมืองจีนนะคะ แก่นใหญ่แต่ใหญ่ว่าทับทิม <laughs> อะไรนะ เนี่ย อันนี้ อันตี้มีปัญหากั๋นอะ แอปเปิ้ล อันนี้อย่างก็องุ่นอันเนี้ย <laughs> องุ่นเนี่ย โซนนี้ผักนะ ผักสดๆ นะคะ สดจริงๆ นะ คือส่วนใหญ่เขาเก็บตอนเช้านะคะ ก็มีคะน้านะ ก้านใหญ่ๆ นะคะ โซนนั้นค่ะ อันนี้หัวเผือก หัวมัน น้ำมันม่วงค่ะ มันและฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นนะคะ บอกว่าเนื้อมันนิ่มนะคะ โซนนี้จะเป็นฟักทอง นี่วาฟเฟิล วาฟเฟิลจะซื้อไปกินนะคะ ซื้อฝอยทองไปนะคะ อันนั้นไงนะ ขนมป๋า นี่
5 นาทีนะ
เอามันก็วาฟเฟิลมีหลากหลาย มีไส้ อันนี้ที่พี่สาวทำมา ปาท่องโก๋สเปน เนี่ย เห็นปะ ที่เราทำกันวันนั้นนะคะ ปาท่องโก๋สเปนค่ะ โซนนั้นก็เป็นขนมไทย มีเมี่ยง มีข้าวต้มมัด แล้วก็อย่างเหรอ บัวหิมะอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อบัวหิมะไปกินกันเลยกัน โซนนี้เป็นผักไทยๆ นะคะ มีผักขี้หูด ผักหมก็มีนะคะ หน่อพร้อมแก๋งนะ ตุ๊บเรียบร้อยนะคะ ผักแก๋งแคบ่านาวเนาะ ส่วนข้างหน้าค่ะจะเป็นผักเฮือด ผักเฮือดหรือผักฮีนะคะ แก๋งเคิงก็มี งานะคะ มะระขี้นกนะคะ บะหนนนะคะ บะหนน บะกู้นะคะ สะปะ สะปะของกิ๋น ถั่วเน่าเมอะก็มี ข้าวหลามก็มีนะคะ สะปะผัก บะกอกป่าก็มี โอ้ ผักหวานป่าออกแล้วค่ะ ผักหวานปรุงใหม่นะคะ มะเขือขม ผักชีค่ะ นะคะ บรรยากาศตลาดนัดเวียงป๊าวพอสังเขปนะเจ้า อันเดินบ่ทั่วถึงเนาะ อันทิ้งพ่อไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็มีทุกวันจันทร์นะ แล้วเปิดตั้งแต่ตี 5 ถึง 9 โมงเช้านะคะ เนี่ย คึกคักมากๆ นะคะ